สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ข้าวแลง แลงนี่ก็มี หมู ย้อยย้อยย้อยหมู <laughs> หมู หมูบ่แม่นหนู หมูอุดอุดนี่แหละ <laughs> ย้อยย้อย น้ำใต้ตอนนั้นเพิ่นว่า อ่ะ มาพี่น้อง มา มา บ่อะไรอย่าห่าง งามเลยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ อ่ะ ข้าวฮ้อนๆ ลองดู มันจะอยู่ไกล อยู่ไกลเนี่ย น้ำใต้ตอนเนี่ย บาดนี้ซี่โครง ซี่โครงหมูมันเหลือ มาอยู่ลองเบิ่งก่อนนะ เข้าท่าอยู่พี่น้อง <laughs> เข้าท่าอยู่ อยู่ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปานอยู่ไกล <laughs> ยากหลายอันหลายอย่าง โอ้ย มื้อนี้ยาก เพราะว่าเลิกจากสงกรานต์แล้ว มาเที่ยวทางร้าน คำมับ อ่ะ เกือบชิม <laughs> เฮ็ดบ่ได้ชิม
ซื้อของซื้อของมาแล้วอะไรยายเขียดหนีเลย เอ๊ะเขียดซื้อของแล้วเอาเงินมาเอาเงินมา พอยายเขียดใจเงินแล้วไปไปไปกลับกลับไปเลย
มันสลัดคืออย่างนี้แหละ
เดี๋ยวน้ำหน่อยหนึ่ง
เอาคือจำหมูมันผู้เดียว
มามา เอาท่าอยู่พี่น้อง ปานอยู่ไกล <laughs> เฮ็ดกินร่องได้พี่น้องนะ ซี่โครงหมูเอามาย่อย ย่อยสูตร ย่อยไก่เท่านี้ล่ะ เฮ็ดคือกันนะครับย่อยไก่ แซ่บ พิจารณาหน่อยครับไปสดน้ำหน่อย อ่ะ สำหรับคลิปนี้พาพี่พาน้อง ย้อย ซี่โครงหมู ปั่นย้อยไก่พี่น้องเฮ็ดกินลองมึงเด้อ อ่ะบ่มีหยังหลาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย